สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอ แนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรม สู่การได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว และเรียนรู้ระบบสารสนเทศอุตสาหกรรมสีเขียวกันนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมมีนโยบายส่งเสริมและผลักดัน โรงงานอุตสาหกรรมทั่วประเทศ พัฒนาสู่อุตสาหกรรมสีเขียว โดยมุ่งเน้นปรับปรุงกระบวนการผลิต และการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมอีกด้วยนะคะ อุตสาหกรรมสีเขียว คือธุรกิจอุตสาหกรรมที่ยึดมั่นในการประกอบกิจการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมุ่งเน้นการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และประกอบกิจการด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมได้กำหนดการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวไว้ทั้งหมด ห้า ระดับดังนี้ค่ะ ระดับที่หนึ่ง ความมุ่งมั่นสีเขียว คือการแสดงความมุ่งมั่นในรูปแบบของนโยบาย เป้าหมาย และแผนงาน ที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และมีการสื่อสารภายในองค์กรให้ทราบโดยทั่วกัน ระดับที่สอง ปฏิบัติการสีเขียว คือการดำเนินกิจกรรมตามนโยบาย เป้าหมาย และแผนงานที่กำหนด เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ระดับที่สาม ระบบสีเขียว คือการบริการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ มีการติดตาม ประเมินผล และทบทวน เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือการได้รับรางวัล หรือมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นที่ยอมรับ ระดับที่สี่ วัฒนธรรมสีเขียว คือทุกคนในองค์กรมีจิตสำนึกร่วมกันในการรักษาไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อมที่ดี ประกอบกิจการให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรค่ะ ระดับที่ห้า เครือข่ายสีเขียว คือการขยายขอบเขตของการเป็นอุตสาหกรรมสีเขียว จากภายในองค์กร สู่ภายนอกองค์กร ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทาน หรือสนับสนุนให้คู่ค้า หรือพันธมิตร เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ในปัจจุบันสถานประกอบการสามารถขอการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวได้ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรีนอินดัสทรี ดอท ดี ไอ ดับเบิลยู ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดทำระบบสารสนเทศอุตสาหกรรมสีเขียวขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการ ประกอบไปด้วย หนึ่ง การขอรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว สอง การยื่นต่ออายุใบรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว สาม การยื่นขอใช้ตราสัญลักษณ์อุตสาหกรรมสีเขียว สี่ การเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning ห้า การค้นหาใบรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว และอื่นๆอีกมากมายที่จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและลดขั้นตอนการดำเนินงานด้านเอกสารค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขออธิบายขั้นตอนของการขอรับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวให้กับผู้ประกอบการได้มีความรู้ความเข้าใจและสามารถใช้งานในระบบอุตสาหกรรมสีเขียวได้ค่ะ ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ประกอบการเข้าระบบโดยการกรอก username และ password เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดำเนินการเลือกระดับอุตสาหกรรมสีเขียวที่ต้องการขอการรับรอง และแนบไฟล์ประกอบการพิจารณา เช่น นโยบายในการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อม แผนและผลของการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม หรือใบรับรองเทียบระดับและขั้นตอนถัดไปเจ้าหน้าที่จะดำเนินการพิจารณาเอกสาร หรือตรวจประเมินสถานประกอบการตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เมื่อผ่านการพิจารณาแล้วนะคะ ผู้ประกอบการสามารถพิมพ์ใบรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว ผ่านระบบสารสนเทศอุตสาหกรรมสีเขียวได้เลยค่ะ สอง ผู้ประกอบการสามารถยื่นขอใช้ตราสัญลักษณ์อุตสาหกรรมสีเขียวได้ ตั้งแต่ระดับที่สองขึ้นไป โดยผู้ประกอบการจะต้องกรอกวัตถุประสงค์ของการนำตราสัญลักษณ์ไปใช้ และต้องแนบรูปตัวอย่างที่จะนำตราสัญลักษณ์ไปใช้กับผลิตภัณฑ์ หรือบริการใดๆ เมื่อเจ้าหน้าที่พิจารณาอนุมัติ จะมีใบอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ได้ผ่านระบบนี้ได้เลยนะคะ สาม การเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบ e-learning ประกอบด้วย สาม หลักสูตรดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลักสูตรความรู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมสีเขียวเบื้องต้น สอง หลักสูตรหัวหน้าผู้ตรวจประเมินอุตสาหกรรมสีเขียว และ สาม หลักสูตรผู้ตรวจประเมินอุตสาหกรรมสีเขียว ผู้ประกอบการสามารถสมัครเข้าใช้ระบบ และเรียนรู้ผ่านระบบ e-learning ได้เลยค่ะ และเมื่ออบรมครบในแต่ละหลักสูตร ก็จะได้รับประกาศนียบัตรผ่านการอบรมในรูปแบบออนไลน์ได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาเรียนรู้การใช้งานผ่านระบบสารสนเทศอุตสาหกรรมสีเขียว ในการขอการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวกันเลยนะคะ
เริ่มต้นด้วยการเปิดเบราว์เซอร์ แล้วพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรีนอินดัสทรี ดอท ดี ไอ ดับเบิลยู ดอท จี โอ ดอท ที เอช คลิกระบบสารสนเทศอุตสาหกรรมสีเขียว โดยจะมีเมนูหลักได้แก่ เกี่ยวกับโครงการ กิจกรรมโครงการ ค้นหาโรงงาน สำหรับผู้ประกอบการ และบริการข้อมูล คลิกเลือกสำหรับผู้ประกอบการ แล้วคลิกที่ยื่นสมัครขอการรับรองหรือขอใช้ตราสัญลักษณ์ ต่อจากนี้นะคะก็ต้องกรอก username โดยใช้เลขทะเบียนโรงงาน และกรอก password ซึ่งจะเป็นรหัสเดียวกันกับการเข้าระบบรายงานสกสามนะคะ จากนั้นค่ะ คลิกเข้าสู่ระบบ คลิกสมัครใบรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกความประสงค์ของการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวในแต่ละระดับได้นะคะ ตอนนี้ขอยกตัวอย่างเป็นสำหรับผู้ประกอบการที่ยังไม่เคยได้รับการรับรอง และประสงค์ขอการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับที่หนึ่งนะคะ คลิกถัดไป คลิกเลือกประกาศนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม แล้วเราจะต้องมีการแนบไฟล์นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟล์นโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่ได้ประกาศนะคะ หลังจากนั้นค่ะ คลิกบันทึกข้อมูล ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการยื่นขอคำรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว และสามารถที่จะพิมพ์ใบรับรองผ่านระบบได้เลยนะคะ สำหรับการนำเสนอแนวทางการพัฒนาอุตสาหกรรม สู่การได้รับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียว และการเรียนรู้การใช้ระบบสารสนเทศอุตสาหกรรมสีเขียว ที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้น จะทำให้โรงงานอุตสาหกรรมสามารถประกอบกิจการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางอุตสาหกรรมสีเขียว เพื่อเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมไทยสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ และต่อยอดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ให้เติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะ